ครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนนะครับ เกี่ยวเรื่องของอ่าการถ่ายแบบ DOF หรือ Depth of Field นะครับ ว่าการจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันมีการเบลอ นะครับ แล้วมาชัดเจนนะครับ ก็หลักการนะครับ อันดับแรกเนี่ย คงจะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการถ่ายเนี่ย ในลักษณะของอ่า DOF นะครับ ก็คงจะต้องเป็นลักษณะของการปรับค่ากล้องกับตัวเลนส์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถ่ายก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายพลาดมาแล้วเราอยากจะไป ตัดต่อให้มันรู้สึกมีมีความรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกันเนี่ยสามารถทำได้ไหม ก็คงจะได้แต่ก็คงจะสู้ไม่เหมือนกับตอนที่เราถ่ายตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อ่านะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับว่าวิธีการถ่ายนะครับ มีการปรับ อย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มันจะอยู่ที่อ่า ในลักษณะของ การหมุน นะครับ manual focus นั่นเองนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยเราจะตั้งค่าเป็น auto focus ใช่ไหมครับ แต่เราถ่ายในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำว่ายังไงถ้าเป็นเรามีโอกาสเราให้เรา ฝึกในลักษณะของการถ่ายแบบ manual นะครับ มันจะได้ภาพที่ ดีกว่า แล้วเราฝึกเวลาเราถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวผมผมลองอัด ลองอัดให้ดู นะครับ อ่านะครับแล้วทีนี้ เราลองมาดูวิธีการ จริงๆนะครับว่าทำยังไงนะครับ อ่านะครับเวลาเราปกตินะครับ เราจะซูมเข้าซูมออกอันนี้คือปกติเราถ่ายนะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เลนส์ที่มันมีในลักษณะของ เลนส์ทั่วไปจะมี auto focus กับ manual focus นะครับ ปุ่มตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ส่วนการสั่นการไม่สั่นเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ มันก็แล้วแต่เลนส์บางตัวบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะครับ เราก็ให้ปรับจากตัว เอ เอฟ มาเป็น เอ็ม เอฟ สำหรับกล้อง Canon นะครับ พอเป็นตรงนี้นะครับ เราก็ พอเป็นอ่าเป็น M อ่าถ้าปกติถ้าเป็น เอ เอฟ นะครับ ตรงเนี้ยแหวนที่เราโฟกัสเนี่ยนะฮะ มันจะมันจะถูกล็อกโดยโดยตัวมอเตอร์ เวลาเราเห็นนะฮะเวลาเรากดกด ลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะมีการหมุนโฟกัสให้เองนะครับ นะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวถอดถอดนี้ออกก่อนจะได้เห็นชัด ลองดูนะฮะ นะครับว่าอันนี้คือเป็นในโหมดของ เอ เอฟ นะครับ นะครับเห็นไหมฮะไอ้นี่มันจะหมุน ตัวโฟกัสเองแต่คราวนี้ถ้าเรา เราจะถ่ายในลักษณะของ DOF นะฮะหรือ Depth Depth of Field นะครับเราก็ต้องปรับมาเป็นโหมด เอ็ม เอฟ ก่อนคือ Manual Focus นั่นเอง นะครับแล้วก็อย่างที่ที่บอกนะครับสังเกตในจอ ตรงจุดนี้นะครับ ให้เรามองที่จอมอนิเตอร์ นะครับ แล้วเวลาเราถ่ายนะครับ เราก็สามารถมองจากจอแล้วก็หมุนตรงนี้ได้ นะครับ เพื่อหาโฟกัส
อ่านะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในส่วนของปฏิบัติไปแล้วนะครับเบื้องต้นหลักการการถ่ายนะครับ อ่าลักษณะของ Manual Focus นั่นเองนะครับก็ ก็ลองลองอ่าเพื่อนว่างๆก็ลองไปหัดหมุนดูนะครับ เอหมุนตัวโฟกัสนะครับจะได้อ่าเข้าใจในเรื่องหลักการมากขึ้น นะครับยิ่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลนส์แต่ละชนิดนะครับหรือว่าเรื่องของอ่า ค่า F ของเลนส์เอยนะครับทางยางอ่าทางยาโฟกัสเองนะครับแต่ละอย่างก็ มีผลหมด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมันถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อหรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นคนละส่วนกันนะครับอันนั้นจะเป็นในส่วนของการถ่ายทำมากกว่า นะครับอ่ะแต่ถ้าเมื่อเราถ่ายมาแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดแบบ อยากจะให้มีลูกเล่น นิดๆหน่อยๆนะครับผมคงจะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคงจะแก้แก้ค่อนข้างยากแต่ถามว่าทำได้ไหมก็คงจะทำได้แต่ในด้วย Sony Vegas เองเนี่ยนะครับคงจะไม่เหมาะ แต่ถ้าจะเหมาะจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะของ After Effects มากกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูในลักษณะของ อ่าประมาณสัก สองสาม ตัวอย่างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอตัด ตัว แบบมาก่อน นะครับอันนี้คืองานเก่า นะครับสมมุติว่าเราเราตัดมาแล้วเนี่ยเราต้องการให้เป็นในลักษณะของ เบลอ แล้วค่อยมาเป็นในลักษณะของปกตินะครับ เหมือนว่าโฟกัสมันมันเบลอมาก่อนเนี่ยนะครับ จะทำยังไง มันจะมี วี โอ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Effect อีกตัวหนึ่งชื่อ Gaussian Gaussian Blur นะครับ ถ้าผมอ่านภาษาอังกฤษผิดยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ เราก็ลองลากมาใส่นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของเบลอก่อนนะครับ วิธีการตรงจุดนี้นะครับ ถามว่าอ่าแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเราสังเกตตอน play ดู มันก็จะเบลอไปหมดเลยนะครับ แต่เราต้องการแค่แค่ในลักษณะของช่วงเดียวนะครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อจะเรียกในส่วนของ animation เกิดขึ้นมานะครับ ก็ติ๊กทั้งสองอันนะครับ เพื่อเรียกมันทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็เลื่อนไปในตำแหน่ง ที่เราต้องการนะครับ ผมแนะนำว่าให้คลิกตรง Sync Cursor ด้วยเสมอนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ผมก็ต้องการให้มันชัดเจน ก็เลื่อนตรงนี้ปุ๊บ เอาแล้วเรามาลองดูอีกที นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆตัวอย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะใส่ในลักษณะของลูกเล่นเข้าไป เพิ่มเติมเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็มาให้อยู่ในตำแหน่งที่ Sync Cursor โอเค ในลักษณะของ motion ต่างๆในประเภทนี้นะครับ ก็ ให้ไปหาได้ตามเว็บไซต์นะครับ อาจจะเป็น film blur หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นโหมดสกรีนโทษครับ โอเค ทีนี้เราก็ลองดู นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ นี่คือวิธีอาอาจจะแก้ ได้ นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้มาก ไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นในลักษณะของ ลูกเล่นมากกว่า นะครับ อาจจะมาทำให้งานเรามันมันมีสีสันมากขึ้นนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ถ่ายเป็นลักษณะของของอ่าเบอร์ลักษณะอย่างนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่ามันขึ้นอยู่กับตอนถ่ายนะครับอ่ะอันนี้ตัวอย่างแรกก็คือในใช้ในลักษณะของ อ่า Video Effect ในส่วนของการเส้นเบลอนะครับ คราวนี้เราลองมาดู ในส่วนของอ่า plugin อีกตัวหนึ่ง ไอ วี โอ Effect อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็จะในส่วนของอ่าอันนี้ผมชอบใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือในส่วนของ Soft Contrast นะครับ แล้วก็ ติ๊ก อันบนสุดนะครับ แล้วก็ลากลงมา อ่า soft contrast เนี่ยก็จะมีผล นะครับในส่วนของตัวตัวเนื้อวิดีโอทั้งหมดด้วย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ดีๆนะครับเห็นไหมฮะมันจะเพิ่มค่า contrast เข้าไป แล้วก็แต่งสีเบื้องต้นเข้าไปด้วยนะครับทำให้สีมันดูเข้มขึ้นแต่ค่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเท่ากับต้นฉบับ แต่ถ้าเราต้องการเร่ง contrast ขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ นะครับมันก็จะออกดูออกเข้มๆนิดหนึ่งเอาละแต่สิ่งที่เราจะใช้จริงๆนะครับจะอยู่แท็บที่สองนะครับ อ่าตรงตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกติ๊กมาเป็นเบลอร์ นะครับเพื่อนๆสังเกตได้ว่าขอบเนี่ย มันจะเริ่มเบลอแล้ว เราสามารถมาปรับค่าได้ในส่วนของแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ อ่านี่นะฮะ ยิ่งปรับเยอะมันก็จะยิ่งไปเยอะ นะครับ อ่า ลองปรับดูนะฮะ เอาละ คราวนี้มันก็จะมีให้เลือกว่าเป็นในลักษณะของ แบบไหนวงกลม หรือว่าสี่เหลี่ยม นะครับ อันนี้ก็ ปรับได้ นะครับ เราอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่จะเป็นลักษณะที่ ทำให้มันเบลอ แต่นี้จะต้องบอกว่ามันเบลอในลักษณะของ อันนี้ก็คือย้ายค่าแนว x y ได้นะครับ มันเบลอในลักษณะของภาพโดยโดยรอบนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเบลอ ในลักษณะของ โฟกัส อันนี้มันคือเป็นเป็นเหมือนลูกเล่นมากกว่านะครับ ก็หวังว่าคลิปสอนตรงจุดเนี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆของผมเนี่ยมัน มันอาจจะไม่แน่ใจว่าตอบโจทย์ ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่คิดว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์เล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าผู้ถาม นะครับได้รู้รู้ตรงจุดนี้มาแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังว่า คลิปในการตอบคำถามครั้งนี้หวังว่าจะตรงประเด็นพอสมควรนะครับ ถ้าไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ